ไม่ใช่หอมซอย แต่เป็นพยาธิตัวกลมในปลาซาบะ เป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์กับคลิปวิดีโอของผู้ใช้ Facebook FMC Clinic เวชกรรม โพสต์คลิปปลาซาบะ ซึ่งมีลักษณะปรุงสุกจากห้างสรรพสินค้า แต่ภายในเนื้อปลามีเส้นกลมๆ งอๆ กระจายอยู่เป็นจำนวนมาก โดยระบุข้อความว่าหากท่านซื้อปลาซาบะมาแล้ว พบตัวกลมๆ ยาวๆ 1-3 เซนติเมตรขดอยู่ นั่นคือพยาธิตัวกลมอะนิซากิส หากกินปลาดิบๆ พยาธิก็จะยังไม่ตาย ทำให้ปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน หลังกินเข้าไปประมาณ 1-3 วัน แต่ถ้าสุกแล้วแบบนี้ก็ปลอดภัย นอกจากนี้ค่ะ ทางศูนย์วิจัยโรคปรสิต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีก็ยังให้ความเห็นว่าควรชำแหละและล้างให้สะอาด เอาออกให้หมด ทำให้สุกก็จะปลอดจากพยาธิต่างๆ โดยเฉพาะพยาธิอะนิซากิสค่ะ สำหรับพยาธิตัวกลมอะนิซากิส เป็นหนอนพยาธิที่พบในปลาทะเลเขตอบอุ่นและเขตร้อน ในประเทศไทยตรวจพบตัวอ่อนของพยาธิชนิดนี้ในปลามากกว่า 20 ชนิด เช่น ปลาดาบเงิน ปลาตาหวาน ปลาสีกุล ปลาทูแขก ปลากุเลากล้วย ปลาลัง เป็นต้นค่ะ ส่วนในต่างประเทศจะพบในปลาจำพวกปลาคอด ปลาแซลมอน ปลาเฮอริง ระยะตัวอ่อนที่ติดต่อสู่มนุษย์อยู่ในอวัยวะ ภายในช่องท้องของปลาทะเลมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าขนาดประมาณ 1-2 เซนติเมตร กว้างประมาณ 0.3 ถึง 0.5 มิลลิเมตร บริเวณปากจะมีหนามขนาดเล็ก บริเวณปลายหางจะมีส่วนแหลมยื่นออกมา พยาธิชนิดนี้เนี่ยจะใช้หนามขนาดเล็กบริเวณปากและปลายหางแหลมในการไชผ่านเนื้อเยื่อต่างๆ อาการที่สำคัญเลยก็คืออาการปวดท้อง บริเวณลิ้นปี่ คลื่นไส้อาเจียนและท้องเสีย หรือถ่ายอุจจาระเป็นเลือด ถ้ามีแผลในกระเพาะอาหารขนาดใหญ่ค่ะ โดยมักจะเริ่มเกิดหลังจากที่รับประทานอาหารที่มีพยาธิชนิดนี้เป็นชั่วโมงหรือเป็นวันก็ได้ สำหรับใครที่มีความกังวลเกี่ยวกับพยาธิดังกล่าว การแช่แข็งที่อุณหภูมิต่ำกว่า -35 องศาเซลเซียสอย่างน้อย 15 ชั่วโมง หรือต่ำกว่า -20 องศาเซลเซียสอย่างน้อย 7 วัน หรือหากปลาปกติผ่านความร้อนมามากกว่า 60 องศาเซลเซียสอย่างน้อย 5 นาที ก่อนการประกอบอาหารก็จะทำให้พยาธิชนิดนี้ตายได้ ดังนั้นก่อนทานปลาดิบก็ควรสังเกตให้ถี่ถ้วนก่อนค่ะ